เหี้ยพ่อ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิมคุงนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในรายการเฉียบเฉียบ EP ที่ 14 นะครับ Welcome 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 ครับ Welcome ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเลยนะฮะย้อนกลับไปดูทั้ง 13 EP ของเราได้นะครับถูกไหม แป๊บนึงกูเข้าก่อน 13 แล้วผมว่าผมจำไม่ผิดกลัวมันเอาไปสลับกับไอ้พักสมองไงเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ก่อนเลยก่อนที่จะเริ่มรายการเฉียบเฉียบนะครับ6เฉียบขึ้นมา MVP ไป
เจ็บ พอแล้วเลิกคิดได้แล้วว่าเขารัก
ใส่ cover
เขาทิ้งเราไปแล้วจะเลิกร้องไห้ได้หรือยัง
เพลงเศร้าเลยนะ
เจ็บ ไอ้สัตว์
ดีถามดีไหมดีขอดูช่วงช็อตอีกรอบได้ไหมฮะ
ได้หรือยัง เจ็บ ไอ้สัตว์
เฮ้ยคนที่เขากลัวเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยมีอยู่เยอะนะบางคนเนี่ยได้ยินที่แบบตัวสั่นดิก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 เลยนะแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยผมเฉยๆกับเสียงฟ้าร้องอะไรแบบนี้เปิดด้วยคลิปน่ารักแบบนี้เอาไป2เฉียบก่อนนะฮะเฉียบเฉียบฮะไปกันต่อครับ อ๋อตามใจตุ๊ดขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะฮะ
บอกตรงเลยถ้าทำตรงนี้แล้วจะปลอดภัยหนูชอบไปงานศพอย่าไปเดินวนรอบเผาศพรู้สึกว่าหนูเคยไปกินงานศพของที่เส้นบนนะ
หนูเคยไปกินมาใช่ไหม
อ๋อดูดวงเหรออ๋อ
กินบน ไม่ได้แล้วหนูจะไม่ค่อยดี
โอเคอ่ะโอเคแล้วลุง59 บาทใช่ไหม
แล้วหนูแก้ชนะ
อ๋อดูดวง
บาท
หนูจะไปได้สวยมาก
สาธุค่ะลุง
แล้วก็เรื่องผู้หญิงเรื่องอะไร
ครับผม
บอกตรงนะหนูต้องเอาใจเขาหน่อยแต่หนูต้องปรับปรุง
ครับผมได้เรื่องเมียผมมีปัญหาไหมครับเมียผมจะท้องไหมลุงปีนี้
มันมีสิทธิ์นะเป็นประตูหลัง
โอเคครับตื่นเต้นวันแม่สัตว์เอ้ยปีนี้นะ
ได้ผู้ชายก่อนนะลูก
โอเคครับผมขอบคุณลุงนะครับเจอกันลุงสัตว์เอ้ยมีลูกแล้ว
เพื่อนๆผมขอดูแบบตั้งใจอีกรอบได้ไหมเพราะว่าคือผมดูผ่านๆเมื่อกี้ผมไม่ได้ฟังว่าลุงพูดอะไรแล้วพี่เอ็มเนี่ยเขาตอบว่าอะไร
บอกตรงเลยถ้าทำตรงนี้แล้วจะปลอดภัยหนูชอบไปงานศพอย่าไปเดินวนรอบเผาศพรู้สึกว่าหนูเคยไปกินงานศพของที่เส้นบนนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
หนูเคยไปกินมาใช่ไหม
อ๋อ
กินบนมันไม่ได้แล้วหนูจะไม่ค่อยดี
โอเคอ่ะโอเคแล้วลุง59 บาทใช่ไหม
แล้วหนูแก้ชนะหนูจะไปได้สวยมาก
อ๋อ
สาธุค่ะลุง
แล้วก็เรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรเนี่ย
ครับผม
ครับผม คือพี่เอ็มนั่งจับกระเป๋าเงี้ยลุงก็ควรจะรู้ไหมว่าพี่เอ็มของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักกระตูลูก
บอกตรงนะหนูต้อง เอาใจเขาหน่อยแต่หนูต้องปรับปรุงใหม่
ครับผมได้เรื่องเมียผมมีปัญหาไหมครับเมียผมจะท้องไหมลุงปีนี้
มันมีสิทธิ์นะเป็นประตูเลย
โอเคครับตื่นเต้นว่าแม่งสัตว์เลยปีนี้นะ
ได้
ถือกระเป๋าขนาดนี้เห็นไหมยังมีคนคิดเหมือนผมเลยแม่นมากเลยลุง <laughs> ลุงดูไม่ออก จากที่ผมนั่งฟังคุณลุงที่เขาทักพี่เอ็มเนี่ยคือเหมือนทำนองว่าเขาจะทักในส่วนที่แบบคนไทยอย่างเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปพบไปเจอหนึ่งคือเรื่องงานศพ 80% 70% เนี่ยนะครับเราก็เคยไปงานศพไหมเคยไปกินนู่นกินนี่ในงานศพเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าคือเดาจากสิ่งที่มันน่าจะเป็นไปได้ แต่ลุงอะพลาดที่ลุงแกดูพี่เอ็มไม่ออกว่าพี่เอ็มเนี่ยแกแบบสาว สี่เฉียบสี่เฉียบนี่ผมไม่ได้ให้ลุงนะผมให้พี่เอ็มตามใจตุ๊ดเลย เฉียบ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 อ่ะเดี๋ยวผมตามไปดู EP อะไรวะน่าจะเป็น EP ล่าสุดคือปกติอ่ะผมดูตามใจตุ๊ดแล้วก็ดูสตุ๊ดจ็อบสาวงามพิจิตรอดีตชลวัน EP 28อย่าลืมไปดูตัวเต็มกันนะเพื่อนๆนะ ไปกันต่อครับผม
ทำไมเจ๊ต้องมาทำงานหนัก ทำไมเจ๊ต้องมาทำงานหนัก
เหมือนผมเคยดูแล้วเลย
ทำไมเจ๊ต้องมาทำงานหนัก
เหมือนผมเคยดูแล้วคลิปเนี้ย
ทำไมเจ๊ต้องมาทำงานหนัก
ทำไมฉันต้องมาทำงานหนัก
ฉันจะไม่รู้มือตา
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมเจ๊ต้องมาทำงานหนักแต่ใจร้าย
แม่ใจร้าย
ทุกทีชอบด่าหนู ให้หนูใช้งานทุกวัน โอ้ไม่อยากเป็นเด็กเด้อ
ไม่อยากเป็นเด็กดื้อ
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ร้องเป็นเพลงเลยนะ
มานะ ฉันจะบอกไปแล้วไม่ใช่นะ ทำไมฉันต้องมาทำงานหนักฉันจะบอกไปแล้วนะ
ทำไมฉันต้องมาทำงานหนักฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ใช้งานทุกวันตลอดไป <laughs> น่ารักครับผมคะแนนความน่ารักนะฮะสามเฉียบฮะเฉียบเฉียบเฉียบฮะแต่คลิปเนี้ยเหมือนผมเคยดูแล้วนะครับแต่โหมันน่าจะเก่ามากไหม2560โอ้โหเก่านะไปต่อเพื่อนๆเฮ้ยทำไมช่วงนี้คนส่งคลิปวิดีโอในทวิตเยอะมากในทวิตก็สามารถส่งได้นะเพื่อนๆนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผมเข้าทวิตเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ดูคลิปตลกหรอกผมดู คลิปอื่น พี่หมี เอาไปไปไปซื้อรองเท้าใหม่มา กลัวพื้นรองเท้าเลอะดูออกไหนดูกันครับ
Jago anjir.
เขาพยายามเลี้ยงตัวอยู่บนเบาะแบบไม่ให้ขาเขาลงไปแตะพื้นไง
Sumpah nggak jatuh-jatuh anjir dari tadi, sumpah.
นั่นแน่ เฮ้ยวันนี้ดีว่ะวันนี้ดีโบ แนะนำนะสำหรับคนที่ซื้อรองเท้ามาใหม่กลัวพื้นรองเท้ามันจะเลอะเข้าไปในไลน์นะครับแล้วก็พิมพ์ @pimkung.haha แล้วติดต่อซื้อโซชุดละ750 บาท สองเฉียบฮะเฉียบเฉียบฮะไปต่อฮะ เงิบเลยเจอแบบนี้ตอนขอเป็นแฟน น่ารักดี แม่เหรอ แม่เหรออันนี้แม่เหรอน้องผู้หญิงน่ารักอยู่นะแม่แม่เหรอกลับไปยาวจ้า <laughs> แม่เหรอคือกำลังขอผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแฟนแล้วแม่มาเห็นก็แบบอย่าเพิ่งมีแฟนเลยอะไรอย่างนี้หรอออกแนวอึ้งๆนะอันนี้อึ้งๆนะเฉียบเดียวฮะเฉียบไปกันต่อครับผม ออกกำลังกายฟิตเนสนะ อุ้ย ชอบเด็ก อุ้ยกูเสียวแทนเลยดีดแรงนะนั่นน่ะ แรงนะนั่นน่ะบวม โอ้ สองเฉียบอะเฉียบเฉียบอะไปกันต่อครับผม
ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป
ทะเลาะกับแฟน
แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอ
ไอ้สัส กูชอบอ่ะชอบคลิปเนี้ย
ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป
ไม่เอา เฮ้ย มาหยิกอะไรเนี่ยไม่ชอบไม่เล่นหยิกงี้นะ ไม่อะไรเนี่ย <laughs> หน้าน้องดูจริงจังมาก inner ผ่าน <laughs> ช่วยน้องทีแม่ซื้อแกล้ง ห้าเฉียบผมชอบจินตนาการห้าเฉียบอะเฉียบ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 ฮะ ถ้าหนูดูคลิปวิดีโอพี่อยู่เนี่ยสู้ๆนะ <laughs> พี่ชอบ ไปกันต่อไปกันต่อ
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
ช็อกโกแลตเหรอ
Look at the top of his head. Back of his neck looked like a sirloin steak burger.
ไม่โอเคไอ้ที่เขาเอาไปแปะบนหัวเนี่ยน่าจะเป็นซอสบาร์บีคิวไหมนะครับแล้วก็เอาไก่มาจิ้มนะฮะแล้ว มันไม่ควรอ่ะนะมันไม่ควรแม่ตะเขียบมาไม่ให้ฮะ ไม่ให้ฮะ เอางัดหน้าไม่ชอบบอกไม่ชอบไม่ชอบต่ออ๋อบุหรี่ เฮ้ยตอนเด็กผมเคยฝึกนะเชี่ยยากนะนี่ฟอบฟอบ โอเคโอเคสามเฉียบอะเฉียบเฉียบเฉียบอะ ชอบว้าว ต่อ ไม่ ลากกูไปตบกลางสี่แยกไม่เจ็บเท่านี้ เฉียบเดียวอะเฉียบต่อครับผม ไอตัวนี้มันชื่อตัวอะไรนะผมลืมละ เอ้ยมากินแล้ว โอเค ใครไม่ชอบกูชอบเอาดิสี่เฉียบอะเฉียบเฉียบเฉียบ ใครไม่ชอบกูชอบเอาดิ ไอ้สัตว์เอ้ย มีอยู่อะเราก็ม้วนอยู่ มันคือชื่ออะไรอ่ะผมลืมอ่ะครับสักอย่างเนี่ยเพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยผมลืมชื่อมันว่ะแต่ชอบมากนะครับผมเคยจับเลี้ยงในเกมอาร์ค ไปกันต่อไปกันต่อ ไม่โอเค ผมแพ้อะไรอย่างเงี้ย ผมแพ้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆไปไม่เป็นทุกทีเลยเวลาเจอคลิปอะไรแบบอย่างเงี้ย แป๊บนึง สองเฉียบฮะน่ารักนะให้คะแนนความน่ารักนะเฉียบเฉียบฮะต่อครับ กบเหรอเต่าเต่าเออเต่าเฮ้ย เหี้ยพ่อ ไอ้สัตว์โอ้ยแม่งเอ้ยเหี้ยพ่อไอ้โอ้ย โอ้โห กูตายขึ้นมานะมึงนะ โอ้ยเหี้ยหัวใจแทบวายโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงเก้าอี้ ต้องกดต้องคอยกดนะเก้าอี้มันไม่ค่อยดี ไอเนี่ย คือผมไม่อยากซื้อใหม่เว้ยเหตุและผลคือคนเคยโดเนทเงินมาให้ผมแล้วผมก็เลยเอาเงินไปซื้อเสร็จปุ๊บพอมันเสียเนี่ยอะไรที่มันพอซ่อมได้ผมก็ แป๊บนึงผมก็อยากซ่อมยังไม่อยากซื้อใหม่เฮียโผมึงนี่จริงๆเลยนะกูไม่เอาเลย กูตายขึ้นมาใครรับผิดชอบเนี่ยเฉียบเดียวเฉียบอ่ะกูต้องมีคนตกใจเหมือนกูอ่ะไม่ได้กูคนเดียวหรอกอ่ะต้องมี กู ก่อนอยู่ห้องแอร์ต่อครับผม น้องเขามาขอเงินเหรอ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ หอมเฉียบ หอมเฉียบสัตว์เฉียบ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 อ่ะ MVP อะไรกันเนี่ย โอ้ โหกูไม่ไหวแล้วโมจริงๆกูไม่ไหวจริงไปกันต่อไปกันต่อ ผมแม่งแพ้พวกสัตว์อะพวกแบบอะไรอย่างเงี้ยผมแพ้มากอะ ส่งเฉียบฮะเฉียบเฉียบฮะ ต่อครับผม ไอ้เหี้ยกูถามจริง ไอ้เหี้ย ขออนุญาตครับผมหกเฉียบอีกสกิปครับเฉีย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 บอ่ะ แต่ยังเอาคลิปไอ้เด็กคนนั้นไม่ลงนะไม่เสมออ่ะผมว่าแม่งเด็ดพอกันชอบช็อต <laughs> ต่อ
<laughs>
ได้ฮะแต่ยิ้มไม่เฉย เฉียบ
น้องรักพี่มากขอเบอร์แรกไลน์อยากถามพี่ว่าพี่มีเมียหรือยังถ้ายังไม่มีน้องจะจีบเอาชนแก้วมาฟังบอกมือไป คุยกันนะ ฉันไลน์มารักพี่มากนะ ถูกใจพี่มากก็เลยจะไปชนแก้วเบียร์มองมาให้จะกลายเป็นร้องเซลใจของน้องเป็นของพี่แล้วอยากเป็นคู่ครองพี่และไม่คลาดแคล้ว โอ้
ไ
โอ้โอ้
น่ารักอะหน้าเธอมันช่างอ่อนโยนเลย เออน่ารักดีฮะสองเฉียบฮะเฉียบเฉียบฮะต่อครับ มันต้องมีเพื่อนๆเพื่อนๆต้องมีเพื่อนที่แบบเราสนิทแล้วเราก็ไว้ใจมองหน้ากันแล้วรู้เลยว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เอาพุชชี่นี่พุชชี่อ้ายพุชชี่เร็วๆนี้เดี๋ยวเราได้เจอกันนะครับผมพุชชี่แมตช์2นะฮะ แฟนเพจนี่ชื่อน่าบินมาก สองเฉียบครับเฉียบเฉียบฮะไปกันต่อครับผมโอ้ยเฮีย42 นาทีโหตัดเยอะหน่อยนะ42 นาทีแล้วเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้คงเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายนะครับผมสำหรับ EP 14 นะครับ กัดเหรอ
Ну зачем?
พอ น่ารักดี สามเฉียบอะเฉียบเฉียบเฉียบมา โอเคครับผมสำหรับ EP 14 ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็มีความสุขกับรายการชิปเฉียบนะฮะถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมมันก็เป็นกำลังใจชั้นดีนะให้กับผมแล้วก็สกายโพด้วยยังไงฝากกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับคลิปวิดีโออัพใหม่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนท่านเป็นคนแรกนะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอถัดไปครับ